สวัสดีจ้าอีหอยหลอดทุกคนเจอกันเช่นเคยกับคอนเทนต์ปวดสมองแบบนี้ในเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ featuring พี่กุยตังกุย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีจ้าพี่กุยจ้า พอแล้ว มารยาทดีเหลือเกินพระคุณเลย เจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันพุธ6โมงเย็นนะกับช่องทางทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านหน้าตัวนี้เจ๊ดำแล้วก็เจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกัน
โอ้ ลิ้นมันดีจริงๆ
ลองทำ
ขออีกทีขออีกที
เจ๊ดำ Official ลอง
จะเราพิชิ พี่ชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อชอบไปข้างในมากกว่า
ชอบแบบรอเรือ
<laughs> โอเควันนี้อยู่กับพี่ชายเจ๊คนที่แหมเจ้าคารมคมคายแล้วก็มีเขาเรียกความจำความคิดที่เฉียบขาดเสมอกับพี่กุยตังกุยนั่นเองเล่าเท่าที่จำได้เหมือนเดิม
หลังๆเอาแค่เท่าที่จำได้ถ้าจำไม่ได้ก็บอกจำได้
ถูกต้อง
โอเค
ตามนั้นมาลุย
นอกจากซาลาห์แล้วมีนักเตะอียิปต์คนไหนบ้างที่ระดับ world class
โอ้โหนักเตะอี world class
จริงๆมันมีเอา world class เหรอโอ้ โห world class นี่ไม่น่ามีนะจะมีที่เก่งๆมากๆตอนนั้นมีฮอสซัมฮัสซัน
world class ไม่น่ามีนะพี่กุย ไอ้ที่กองหน้าที่ตำนานก่อนจะซาร่านะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ฮอสซัมฮัสซัน
ใช่เนี่ย
แล้วก็ฮอสซัมฮัสซัน
แกก็บอกไปว่า จำได้คนเดียว
มันมีมิโดไง
มิโด
อาเมดฮอสซัมมิโดไง
อีกคนนึง
แล้วก็อาเมดฮอสซัมมิโด เอาเป็นว่าถ้านึกแวบขึ้นมาเนี่ยก็ฮอสซัมฮัสซันที่แบบเหมือนเป็นยอดดาวยิงเขา
ใช่ใช่
ไอ้ที่เราคุยไปคุยมาเกิดแม่งเป็นลิเบียทำไงวะเนี่ย
อียิปต์
อียิปต์นะ
แล้วก็อีกคนก็มิโดนี่ก็โด่งดังกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสเปอร์
ใช่ใช่มิโดนี่เขาไปลุยยุโรปไปลุยยุโรปแล้วเป็นติสติสหน่อย
แต่ว่าเขาเคยมีปัญหากับโค้ชทีมชาติจนถึงขั้นแบบไม่เล่นทีมชาติไปนานเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็เรื่องจริงๆก็เขาบอกว่ามึงยังไม่ชินอีกเหรอ
เรื่องความประพฤติอ่ะ
<laughs> เขาเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วเขาติส
เอ อใช่ใช่
แต่ว่าฮอสซัมฮัสซันน่าจะเป็นที่รักของแฟนบอลอียิปต์มากกว่านะอันนี้เราเดานะเราไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆถ้าถามถ้าเจาะจงว่าเป็น world class เนี่ยเจ๊ว่าโมซาลาห์นี่คนแรก
ใช่
นะพี่กุยเนาะ
น่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
จะ
ตอนเจ๊เตะบอลเจ๊เคยเจอพวกนักเตะที่เล่นแรงแรงหรือเตะขู่มั้ยครับ แล้วเจ๊มีวิธีการเอาชนะยังไง
โอ้โหเอาพี่กุยกับพี่กุยคือเพราะพี่กุยอันนี้พี่กุยเนี่ยเป็นปีกรีโมทนะฉายาแก
ปีคอมพิวเตอร์
ปีกคอมพิวเตอร์เพราะว่า
ฉายาพี่ปีคอมพิวเตอร์
สุดเส้นหลังปั๊บพอมีคนตะโกนกุยเปิดเปิดเลยไหม
เปิด
กุยเลี้ยง
เลี้ยง
กุยยิง
ยิง
นี่ตามสั่ง พี่กุยเป็นปีกเนี่ย
คิดเองไม่เป็น คือถ้าไม่มีคนตะโกนบอกอ่ะกูเลี้ยงออกหลังไปเลย
กูเลี้ยงออกหลังไปเลยป่ะ
นี่คือปีกคอมพิวเตอร์ต้องมีคนคีย์ข้อมูล ฟังดูดีเปล่าวะ
ดีเขาเรียกว่าทำตามโค้ชไง
ดีใช่ไหมโอเค พี่ว่าคิดดูมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอางี้พี่กุยในฐานะที่เล่น
พี่ไม่ค่อยเจอว่ะ
เป็นปีกเจอไหมแบ็คโหดเตะคูเราอะไรเงี้ยเล่นแรงๆ
ไม่ค่อยเจอคือเรายิ้มให้เขาก่อนเลย
ยิ้มให้เขาอะ
คือพี่เล่นฟุตบอลเราไม่เคยได้เล่นอะไรที่มันต้องจริงจังแบบว่า
อ๋อส่วนใหญ่เราเป็นบอล VIP บอลพักพวกกัน
ส่วนใหญ่ก็เป็นตอนนี้เราเล่น VIP เนี่ยใช่เพราะอายุเราได้
อืมอืมอืม
แต่ก่อนกูจะมาเป็น VIP กูก็ต้องผ่านช่วงวัยรุ่นเปล่าวะใช่ไหมก็มันก็ต้องมีฟุตบอลแข่งขันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเท่าที่นึกออกก็คือมันไม่ได้มีลักษณะไปแข่งระหว่างโรงเรียนเป็นตัวโรงเรียนไม่ใช่
เออ เออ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  อ่า อ๋อเออเออเออ
หรือว่าไปแข่งเดินสายอะไรไม่ใช่เราไม่มีแบบนั้น
อืมอืม อืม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 
เต็มที่การแข่งขันของเราก็จะเป็นลักษณะบอลภายใน
อ่ากระชับมิตรแหละ
บอลภายในมันอาจจะมีบางเกมที่แบบเอ้ย
จริงจังหน่อย
แผนกนี้กับแผนกนี้มันรู้กัน
อ่า อ่า
ดุแน่
อ่าอ่า
แค่นั้นแต่ว่าอาจจะด้วยความที่บอลภายในเนี่ยเรารู้จักกัน
มันเห็นหน้าเห็นตากันมาตลอดอืม
มันเห็นหน้าเห็นตากัน มันอาจจะมีบางคู่ที่อัดกัน
อาจจะหึ่มหึ่มกัน
แต่กับเราเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเราเนี่ยอาจจะใส่ใจคอเราก็อาจจะแบบเจอใครแล้วก็ยิ้มให้ทักทายให้เขาก็อาจจะเอ็นดูเรา
เออ เออเออ เออเออ
เออ
เอ็น
เห็นในกุยมันเลี้ยงมันก็เขาก็อาจจะปล่อยมันไปหรือว่าไม่เข้าหนัก
ปล่อยมันไว้ เออ เออเออเป็นเรื่องดีไป
ประโยชน์ของการแบบยิ้มให้เขาก่อน
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่เท่าที่นึกออกไม่เคยเจอเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่เข้าแบบ
หนักหนักนะ
หนักๆหรืออะไรแต่ว่าสมมุติเราเลี้ยงไปแล้วเตะขาเราล้มตัดเกมนะมี
อืม อืมอืม อ่าอ่า
แต่ว่าการเตะขาแบบตัดเกมมันแค
มันแค่หยุด่เราแค่หยุดเราอืม
ในเกมแค่หยุดเราแต่ว่าตั้งใจเตะให้เจ็บเนี่ยไม่มีไม่เคยเจอเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีเหมือนกัน
ไม่มี โอ้แต่ล่าสุดนี่คุณไปเตะบอลมาเห็นบอกว่าแผลใหญ่เลยเนี่ยแผลใหญ่โอ้นี่โดนเตะเหรอ
นี่ครับ รองเท้ากัดครับ เอ้ย
ส่งให้ส่งให้ส่งให้กู
ได้ทีเลย
เออ
นี่ข้อมูลนี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย
เลาะ ต้องส่งให้พี่เสมอไม่ต้องห่วง
รองเท้ากัด
ส่วนถ้าของเจ๊มันก็จะมีสมัยที่เล่นบอลโรงเรียนอยู่อัสสัมชัญธนบุรีใช่ไหมเล่น
เป็นตัวโรงเรียนเลยเหรอดำ
โรงเรียนพี่กุย
โอ้สุดยอดว่ะ
แล้วก็เล่นมหาลัยเล่นให้เอแบค
อืม
แล้วก็เล่นบอลเขตก็มีเจอแบบเจอหลากหลายเจอแบบเตะ
อืมอืม
มันจะมีประเภทว่าไม่เก่งแต่หนัก
อ่า ไม่เก่งแต่หนัก
นึกออกไหมเรากูกลัวผ่านมึงแน่
เอาหนักไว้ก่อน อ่า
แต่มึงเตะกูสามลูกเนี่ยกูชักเริ่มฝ่อเหมือนกันเพราะมึง
ขู่ไว้ก่อนมันต้องใช้วิธีนี้
เอามันเล่นแรงมาก แต่ถามว่าพอสุดท้ายพอเราผ่านมันได้บ่อยๆอ่ะมันก็เตะเราไม่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอโอ
เออเพราะเราเก่งไงอืม
้ ดำนี่ต้องเจอพี่นะพี่นี่นอกจากปีกคอมพิวเตอร์กองหลังคอมพิวเตอร์ด้วยนะเว้ย
กุยเตะ
เตะคือเตะเลยแต่พี่เตะไม่ทันดำหรอกพี่ว่าพี่ดูแล้วน่าจะตามดำไม่ทันแหละ
ก็ดีแล้วที่รู้
อันนี้วิธีรับมือตกลงเป็นยังไงก็คือก็เอาชนะเขาให้ได้
ถูกต้อง
แล้วตอนโดนเตะเลยอารมณ์ไม่ขึ้นเหรอแบบ
ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
แล้วทำไงฮึดฮัด
ก็แต่ส่วนมากถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันจะมีกรรมการ
เขาจะเป่าหยุดให้ละ
เขาก็จะเป่าหยุดให้แล้วอะไรเงี้ยมันมีหงุดหงิดไหมมีแต่ว่ามันก็จะมีบางครั้งเหมือนกันนะพี่กุยที่แบบเราหลุดเองเหมือนบุ
มีลุกขึ้นมาบีบคออย่างงี้ไหม
ไม่มี
บีบงี้
จับปกเสื้อเหรอไม่มี
มีไหมไม่มีเหรอ
มีหลุดเหมือนกัน
มี
หลุดแล้วเกมจะเสียไปประมาณแบบ15
ช็อตไหนบ้าง
ทีแบบมันจะหงุดหงิดอะมันจะแบบ
อารมณ์เราจะหงุดหงิด
ใช่แล้วมันจะเละไปเลยเราถึงเข้าใจว่าทำไมบูโน่ทำไมยูไนเต็ดมันเป็นอย่างนั้นไง
ไอ ตอนที่เจอลิเวอร์พูลใช่ไหม
ที่ 70อ่ะเอออะไรอย่างนั้นเพราะแต่ส่วนใหญ่ก็มีก็เจอเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นประเภทแบบไม่ได้เล่นแรงส่วนใหญ่ที่เจ็บนะพี่กุยเจ็บเอง
เจ็บเอง
เขาเสียบมาหลบโดนหลบแล้วจังหวะลง
แล้วลง <laughs>
ไปเองเออ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องมีเรื่องอะไรไม่เคยมี
โอ้บอย
<laughs> อะไรวะแล้วที่มันพูดปูมาคือไม่มีเรื่อง
ไม่มีเรื่องเพราะอะไรเพราะบางทีเราโดนเตะล้มลงไปกิ้งเงี้ยเพื่อนมา
เพื่อน อ๋อเพื่อนมา
แล้วบางทีมันมาถึงจุดเกิดเหตุเรานอนอยู่ไง
อ๋อ
เออแล้วมันบึกบักกันไปแล้ว
นี่แปลว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือเพื่อนเนี่ยมีเรื่องเพราะเราเพราะล้วนๆเลย
ก็บางทีเราก็มีด้วย
เราชอบเราก็มีเรื่อง
เราก็มีด้วยอะไรเงี้ย
แต่ดำนี่จะโดนเตะบ่อยตำแหน่งที่เล่นเล่นอะไร
ใช่ใช่ใช่ เล่นกองหน้าพี่กุย
โอ้มันก็ต้องโดนเตะนะ
เล่นเหมือนอองลีอะเร็วๆนะ
แบบนั้นเลยใช่ไหม
เก่งๆอย่างนั้นอะ
ยิงคมเหมือนอองลีด้วย
ใช่ยิงคมเหมือนโรนัลโด R9
อ๋อโห
ใช่เอาบอลลงดีเหมือนแบบเบอร์ปาตอฟ
ทำไม มึงไม่ได้บอลลงดอวะดำ
เขาเป็นคนเอเชียไงตอนนั้นเขายังแบบไม่รับไงเขาให้เฉพาะคนที่ในยุโรปยุคนั้นอ่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้ถ้าเกิดผิดยุคไปหน่อย
ใช่ใช่
ทีมที่คว้าแชมป์ได้มากที่สุดต่อฤดูกาลมีทีมอะไรบ้างครับ
โอ้ถ้าต่อฤดูกาลเนี่ยเต็มที่ในประเทศก็3-4ถ้วยพี่กุยแต่ว่าถ้าในรอบปฏิทินปีอ่ะมันจะมีบาร์เซโลนายุคเป๊ปอ่ะที่ได้ 6 รายการใช่ใช่
ก็หก ก็มีบอล เออ หก หกรายการ หกรายการคือสองฤดูกาลนะหมายถึงว่า
แต่ว่าในรอบปฏิทินปีนะอืมอืมอืม
รอบปีปฏิทิน ฤดูกาลก่อนได้แชมป์ยุโรปเรามาเตะซูเปอร์คัพฤดูกาลนี้
อ่าใช่
แล้วเราได้แชมป์ซูเปอร์คัพ
อ่าแล้วไปเตะแชมป์สโมสรโลกอีก
แล้วเราก็ได้แชมป์ เออ
ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีกเนี่ยก็จะเป็น6แชมป์
แล้วก็ได้อีก อ่า
อ่า
ก็ได้อยู่นะได้อยู่เอาเป็นว่า6แชมป์น่าจะเยอะสุดเท่าที่นึกออกนะมันจะมีแชมป์ในประเทศ3
ได้ได้ อืม ใช่ ใช่
ตรงเนี้ยอังกฤษกับฝรั่งเศสจะได้เปรียบเพราะมันมี 3ถ้วย
อ่าใช่เพราะมันจะมี FA คัพกับลีกคัพด้วยอืม
แต่ว่าอิตาลีสเปนเยอรมันเอ้ยสเปนทำไมมา6แชมป์ได้วะบาร์เซโลนาตอนนั้นน่ะ เพราะว่ามันบอลถ้วยมันมีแค่
อืม
เดไอ
ลาลิก้ากับโกปาเดลเรอืม
โกปาเดเล ลาลิก้ามีแค่2ใช่ป่ะแชมป์ยุโรปแชมป์ซูเปอร์คัพยุโรปแชมป์ซูเปอร์คัพสเปน
อ่า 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 อ่าแล้วก็นี่ไงสโมสรโลกไง
อ๋อสโมสรโลกใช่ใช่ใช่หกแชมป์
อ่าหกแชมป์หกแชมป์บาร์ซ่ายังไงเจ๊
อังกฤษสามารถได้7ได้ก็คือได้ทริปเปิลแชมป์ในประเทศ
อ๋อเออใช่
พรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพ
ลีกครับบอลยุโรป
ลีกคัพ แชมป์ยุโรป
ซูเปอร์คัพยุโรป
แชมป์ซูเปอร์คัพยุโรป
แล้วก็ขับ
แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์
ขับ อ่าแล้วขับเวิลด์คัพ
ถูกป่ะคัพเวิร์คัพ 7 มีสิทธิ์ถึง 7ยังไม่เคย
เออว่ะแต่ไม่เคยมีใครทำได้ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยอ่ะประมาณนี้ส่วนมากก็3แชมป์เต็มที่แล้วอังกฤษอ่ะ
อ่า สามก็มันไม่ยากไม่ง่ายแล้วนะสามอ่ะ
ใช่แต่ว่า treble แชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือแมนยูไนเต็ดปี99นะเพราะว่าอันคือ
อินเตอร์ก็เคยทำได้อินเตอร์
ในอังกฤษในอังกฤษในอังกฤษนี่พูดถึงอังกฤษอยู่
ฮะ โอ้ไม่รู้จะเถียงไงเลยเซ็งเลย โอ้เล่นขึ้นมางี้ก็เถียงไม่ออกอะดิโอ
เออ คอมเมน้ต์ต่อไป
ขอความทรงจำเกี่ยวกับเสื้อลิเวอร์พูลตอนใช้สปอนเซอร์ Reebok หน่อยครับ ว่าชอบของฤดูกาลไหนบ้าง
โอ้เสื้อลิเวอร์พูลยี่ห้อ Reebok พี่กุยจ๋า
นี่บอกมันยุค90ใช่ไหมเรื่องเสื้อ
มันช่วงรอยต่อถัดมันเปลี่ยนจาก Adidas มาเป็น Reebok ในช่วงปลาย 90
ปลาย90 ใช่ไหมเข้าไป 90เข้า2000ใช่ไหม
ปลาย 90 ใช่ใช่ใช่แต่มันยาวยาวมาจนถึงนี่นะอิสตันบูลเลยนะ
โอ้โห
Reebok อ่ะ
พี่ไปนึกถึงบาลอสที่ใส่อ่ะมีบาลอสก็มีใส่นะเป็นรีบอกใช่ป่ะ
อืมอืมใช่ใช่
เอออยู่ดีทำไมหน้าบาลอสโผล่มาไม่รู้ไอชุดที่ได้แชมป์ยุโรปก็รีบอกใช่ป่ะ
ไอชุด รีบอกอิสตันบูลอ่ะ Reebok
ก็น่าจะเป็นชุดนั้นแหละพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเสื้อบอลเท่าไหร่เออ
อ่าอ่าอ่าอาจจะไม่ใช่ทาง
แบบเปลี่ยนสปอนเซอร์จากเจ้านี้เป็นเจ้านี้ปีไหนปีไหนเราจะไม่ค่อยจำจะไม่ค่อยได้แบบ
อ่าอ่าอ่าไม่แปลกอีนี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันอืมอืม
ไม่ค่อย ได้แบบ ใส่ใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้นึกถึงเสื้อลิเวอร์พูลที่เป็นรีบอกเนี่ยช่วงนั้นแหละปลาย90ต่อ2000เนี่ยแล้วก็ไล่มาถึงแชมป์ยุโรป
อืมอืม อืมอืม ใช่
แล้วก็ มันนั้นไม่ใช่ภาพเจอจริงๆมันต้องเป็นภาพเจอหลาดที่ทำอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มือข้างหนึ่งถือถ้วยบิ๊กเอียอยู่
แล้วอีกฝั่งเป็นลาฟาฝั่งอีกฝั่งเป็นลาฟาถือ
ไม่มันมีรูปเดี่ยวเขา
อ๋ออ่าอ่า
มันมีรูปเดี่ยวเขาที่แบบปลอกแขนกัปตันทีมอยู่แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหะเสื้อรีบอก
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
แต่ว่าคนที่พี่นึกถึงภาพขึ้นมาคนแรกดันเป็น บาลอสเออเฉยเลยแต่บาลอสก็อยู่ในชุดนั้น
มิลานบาลอสเออเออเออ ใช่ใช่เพราะบาลอสเขาโดดเด่นตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลมาสักพักแล้วไปเป็นดาวซัลโวยูโร2004อ่ะใช่ไหมแล้วมันก็ต่อยอดมาปีรุ่งขึ้นก็มาได้แชมป์ยุโรปแต่ถ้าในมุมเจ๊ที่ชอบเสื้อบอลเนี่ย
เออเออ อ่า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  ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ
เสื้อลิเวอร์พูลที่สวยที่สุดตัวหนึ่ง
เออเอออ่าอ่าอ่าอา
ในมุมมองเจ๊นะคือ Reebok ชุดสีไข่ไก่อ่ะพี่กุย
อ๋อ
ที่คอริมอร์อ่ะ
อืมอืมอืม
คอริมอร์ฟาวเลอร์ยุคนั้นอ่ะคอกลมอ่ะ
นั่นนี่ก็รีบอกเหรอ
Reebok อ่ะก็รีบอก
อุ้ยถ้านั่นมันก็ต้องปลาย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 ก็เออ
ปลาย90 ปลาย 90 Reebok สีไข่ไก่
อืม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 
สวยมากตัวนั้นแล้วก็แจ้งเกิดเป็นคโนเว่นอ่ะเสื้อแดงคอกลมสีขาว
อืมอืมอืมอ่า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 
ก็นั่นก็รีบอกเหมือนกัน นั่นก็รีบอกเหมือนกัน
นั่นก็ดูเรียบๆนะ
อ่าอ่าอ่ารีบอกนี่ก็สวยงามมากรีบอก
อืม โอ้แต่ของพี่ก่อนหน้านั้นเลยของพี่เป็นแดดที่ชอบที่เป็นริ้วๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าอืมอืม
อ่าแล้วก็ข้ามไปทีก็คือชุกยุตอเลสนั่นก็แดดนะอาดิดาสตอเลส
อ่าใช่อาดิดาสเหมือนกัน Climacool ยุคนั้น
อะไรนะ
มันเป็นนวัตกรรม Climacool
ไคลมาคู
อ่าใช่ใช่เป็นแบบเสื้อระบายความ
อ๋อเป็นชื่อเฉพาะไคลมาคูใส่แล้วแบบว่าระบายแล้วอืม
ใช่ใช่ใช่ เย็น ระบายเหงื่อระบายอารมณ์เอ้ยระบายอากาศไม่ใช่ระบายอารมณ์
มีระบายอารมณ์ด้วยเหรอ
มีนิดหน่อยตอนนี้มันเลี้ยงหลบวิดิตอ่ะตอนเลส
เออเออเออประมาณนั้น
เออ เออเอออ่าโอเคโอเค
เล่าถึงโรบิน ฟานเพอร์ซี่หน่อยครับกับฉายา Flying Dutchman
โอ้จริงๆ Flying Dutchman มันเป็นคำที่เขาใช้เรียกพวกนักบอลฮอลแลนด์อยู่นะพี่กุยนะใช่ไหมส่วนแล้วมันก็มีล้อกับเดนิสเบิร์กแคมป์ด้วยที่เขากลัวเครื่องบินอะที่เป็น
มัน
non Flying Dutchman
จริงๆจริง Flying Dutchman มันเป็นชื่อเรือนะ
อ่านี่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 
ชื่อเรือเดินสมุทรแล้วก็ไปล่มตรงกูแหลมกูดโฮป
จ้ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือล่มตรงแหลมกูดโฮปตรงแอฟริกาใต้
อืม อืมอืมอืม
นะก็เป็นชื่อเรือเดินสมุทร Flying Dutchman
อืม
แล้วก็เข้ามาใช้กับฮอลแลนด์
นักบอลฮอลแลนด์อืม
เพราะว่ามันก็ดัชอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฟานเพอร์ซี่เนี่ยเดิมก็ไม่ได้มีภาพว่าคือเขาเป็นนักเตะฮอลแลนด์เข้าใจอยู่แต่ว่า Flying Dutchman คือมันใช้กับฮอลแลนด์ทั้งทีม
อืม ใช่
แต่ว่า ลูกที่เขาพุ่งโหม่งสเปนอ่ะฟุตบอลโลก 2014อ่ะ
อ่า อืม
มันเลยทำให้คำว่า Flying Dutchman เนี่ยมันโอ้โหมันรู้สึกว่ามันเป๊ะโคตรเป๊ะเลยเป๊ะชิบเป๊ะแล้วมันคือเขานี่เลยอ่ะ
คือ ใช่ คือมันมีมีมจังหวะที่เดลี่บินเปิด
อ่า
และไอ้นี่มันพุ่งแบบ
พุ่งมง
พุ่งมงไปอย่างนี้เลย
พุ่งมงเสย
แล้วทุกวันนี้ยังมีภาพนิ่งที่เป็นจังหวะที่มันมงอย่างนี้อยู่เลยแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่
Flying Dutchman
มันคล้ายๆกับว่ามันคล้ายกับยังไงรู้ป่ะคล้ายกับจิ๊กซอว์ที่มันหายไปชิ้นหนึ่งใช่ป่ะภาพใหญ่ๆของทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยทุกคนรู้ว่า
อืม อ่าอ่า
Flying Dutchman Flying Dutchman ฉายา
อ่าอ่า
Flying Dutchman จนลูกโหม่งของฟานเพอร์ซี่ลูกนั้นน่ะมันเหมือนจิ๊กซอว์ได้มาเสียบปุ๊บ
อืม อ่า ชัดเจน
มันชัดเลยเพราะว่ามันกำลังบินอยู่พอจริงๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออนะ
ใช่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 ก็มงใส่สเปนนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าเด็กยุคหลังหรือว่าคนยุคหลังแฟนบอลยุคหลังก็จะเข้าใจคำนี้เป็นแบบนี้ไปเลย
อ่า เข้าใจคำนี้เป็นแบบนี้แต่จริงๆก็
อืม
Flying Dutchman มันมีก่อนหน้านั้นแล้วเขาเรียกฮอลแลนด์ก่อนหน้านั้นละ
อ่าใช่
Flying
ใช่ใช่ใช่
Dutchman นะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ขอความทรงจำเกี่ยวกับนักเตะบราซิลที่ชื่อเดนิลสันหน่อยครับ
เดนิลสัน
โอ้โห
ความทรงจำเดียวเลยพี่กุยจ๋าเป็นนักบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกครั้งหนึ่ง
เออ ย้ายจากซาเปาโลป่ะมาเบติส
ไปเบติสตอนนั้นสุดจะ13ล้านปอนด์มั้ง
พี่จำราคาพี่จำว่า20นะ13ใช่ไหมอัน
ไม่แน่ใจพี่กุยตัวเลขไม่ชัวร์ตัวเลขไม่ชัวร์แต่ว่า
20 ไม่น่าถึง แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเออ
หลักสิบอะหลักสิบล้านปอนด์แค่นั้นเอง
เป็นนักเตะที่แพงที่สุดในโลก
ใช่ใช่
คือนักเตะที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยมันมีทั้งเปรี้ยงแล้วก็แป๊ก
โอ้โหจริงจริง
แป๊กมันก็มีใช่ไหมแบบอย่างกาก้าก็เคยแพงที่สุดในโลก
อืม อ่าใช่ใช่ครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเขาก็ไปล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จกับมาดริดเลนตินี่
มาดริด จานลุจิเลนตินี่
นี่ก็เคยเป็นนักเตะแพงที่สุดในโลกถูกป่ะ
อันนี้เป็นปีกนะทีมชาติอิตาลีเคยเล่นมาไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกจะย้ายไปอยู่มิลาน
เดนิลสันเนี่ยเขาฮือฮามากเพราะว่าเหมือนเป็นนักเตะบราซิลด้วยนะแล้วก็โหยขึ้นชื่อว่านักเตะบราซิลเนี่ยแพงที่สุดในโลกแล้วตำแหน่งคือปีก
อ่า ปีกใช่ใช่
มันจะเก่งแค่ไหนวะแล้วเราไม่เคยเห็นฟอร์มเขาใช่ไหมเพราะว่าเขามา
เออใช่ จากลีกบราซิลอ่ะ
จากบราซิลถ้าจำไม่ผิดน่าจะเซาเปาโลนี่แหละ
เออเออเออ
มันจะเก่งแค่ไหนวะแล้วทำไมเป็นเบติสวะอะไรเงี้ย
เออ ใช่หลายคนงงนี่แหละตรงนี้แหละพี่กุยที่แบบอะไรว่าเบติสซื้อนักเตะแพงสุดในโลกเหรอวะ
ใช่มันต้องมีอะไรดีเด็กก็ไม่เห็น
<laughs> สุดท้ายไปอยู่เบติสก็ไม่ได้เห็นอยู่ดี
บางทีมันก็อยู่ที่องค์ประกอบด้วยนะ
มันเจ็บบ่อยด้วยพี่กุย
มันความเป็นดาบสองคมของเรื่องนี้ก็คือทุกทีมรู้ว่าเบติสซื้อนักเตะที่แพงที่สุดในโลกมาเนี่ยถามว่าถ้าเราเป็นคู่แข่งเบติสเราก็ต้องเตรียมรับมือกับ
อ่า เออ ขอดูหน่อยวะ
คือกูไม่ยอมมึงง่ายๆหรอกเพราะนั้นเด
เออเออใช่ใช่
นิสันก็คงจะโดน
ก็ซวยไป
โดนมีลุมโดนซ้อนโดนอะไรคือทำให้เขาเล่นยาก
อืม อืมอืม
แล้วองค์ประกอบของเขาเนี่ยมันไม่ใช่องค์ประกอบที่ระดับท็อป
อ่าใช่เพราะเบติสในยุคนั้นก็เอาง่ายๆก็สู้มาดริดสู้บาร์ซ่าไม่ได้อืม
ของทีมอ่ะ อย่างมัดริดอย่างบาซ่าเนี่ยองค์ประกอบเขาเพื่อนร่วมทีมเก่งอ่ะพูดง่ายๆว่าเพื่อนร่วมทีมเก่งคุณก็จะมีโอกาสมากไปด้วยแต่นี่ถ้าเพื่อนร่วมทีมมันยังไม่ได้เขาก็ตัวคนเดียวมันก็น่าจะยาก
ครบกว่าเขาครบกว่า ใช่ใช่ อืมอืม ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มันก็อาจจะเป็นการย้ายที่ อาจจะย้ายที่แบบจะใช้คำว่าย้ายผิดมันก็
คือผิดที่ผิดทางไปหมดอะเออใช้คำนี้แล้วกันเออประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเดนิลสัน
ผิดที่ผิดทางไปหน่อย ประมาณนั้น
ทำไมผู้รักษาประตูถึงต้องเดินออกมาจากสนามแบบประมาณคนที่สองเลยประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราสังเกตไหม
เออจริงนะพี่กุย
เวลาเดินมาตั้งแถวเนี่ย
กัปตันทีมก่อน
กัปตันทีมก่อน
อ่า
แล้วเป็นประตู
เออ
พี่คิดว่าเขาคงอยากจะเดินเข้าคนแรกเหมือนกันแหละ
อืม
แต่โค้ชไม่ให้แล้วก็กฎไม่ให้คือกฎก็คือกัปตันทีมต้องเป็นคนเดินนำ
อ่าอะไรอย่างนี้สมมติอุโกโยริสอะกัปตันทีมเดินคนแรก
อันนั้นถือว่าช่วยไม่ได้ไงเขาเป็นกัปตันทีมโอโยลิฟอาจจะอยากเดินคนที่สองก็ได้
อ๋อ คลิปเนี้ยมีสาระหมดเลยนะตั้งแต่ต้นจนถึงตรงเนี้ยแล้วพี่
มันคล้ายๆไอ้นี่แหละ
แล้วทำไมพี่กูปิดท้ายอย่างนี้วะ
ทำไมสนามฟุตบอลต้องปลูกหญ้าอะไรเงี้ย
เนอะ เพราะอะไรอ่ะ
ก็ถ้าปลูกต้นมะพร้าวมันจะเกะกะ
เออปิดท้ายก็แบบนี้แหละ
ก็ต้องประมาณแบบนี้
เออแล้วทำไมผู้รักษาประตูต้องใส่ถุงมือไม่ใส่ถุงยาง
โอ้โหเอางั้นเหรอไม่ต้องใส่ถุงมือก็พอแล้ว
เออ ทำไมต้องใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงยางมือจะไปงี้
<laughs> เดี๋ยวนะแล้วเทปนี้ออกไปนะคนก็มาด่ากูหาว่าเอาพี่ตังกุยมาทำแบบนี้เหรออีเจ๊
แล้วนี่ อันนี้ไปดูได้ใน
ไอ้นี่ป่ะที่มีพี่เตี้ยสะสมป่ะ
ไอ้ผู้ชายละลา
เอาไม่ใช่แล้วล่ะที่มีพี่เตี้ยสะสมป่ะที่บอกทำไมกรรมการใส่ชุดสีดำ
ใช่ใช่ใช่ ไปงานศพพ่อ พี่เตี้ยแกโดนหลาย
เออ
แกโดนหลายช็อตแล้วไง
แกเอาทีเดียวเลย
แกเอาทีเดียวเลย
เออ
โอ้อันนี้เป็นตับคลาสสิกเหมือนกันนะ
คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกฟังเมื่อไหร่ก็ตลกเมื่อนั้นเลยอ่ะวันนี้สนุกสนานเหมือนเดิมกับเล่าเท่าที่จำได้กับพี่กุยตั้งกุยขอบคุณพี่กุยจ้ะ
คลาสสิกคลาสสิก ใช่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  ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
พี่กุยฝากผลงานกับแฟนๆเจ๊ดำหน่อยเผื่อหลายคนชื่นชอบในผลงานพี่กุยแล้วแบบเอ๊ะหาไม่เจอเลยไปตามที่ไหนได้บ้าง
ก็หลักๆก็จะหลักๆก็คือพี่ยังอยู่ทางสยามสปอร์ตนะพี่ก็ทำงานอยู่กับสยามสปอร์ตเป็นพนักงานของสยามสปอร์ตยังเขียนคอลัมน์
จ้ะ อืม อ่า
นะครับเขียนคอลัมน์ลงในหนังสือพิมพ์สตาร์ซ็อกเกอร์รายวัน
อืม
แล้วก็สตาร์ซ็อกเกอร์รายสัปดาห์ก็มีแล้วก็มีหนังสือกำเนิดหงส์ที่
จ้ะ อ่าอันนี้เป็น
ได้รับมอบหมายให้เขียน
เขาเรียกอะไรเป็นล็อตที่แบบทำมาหลายเล่มแล้วด้วยนะ
อันนี้กำลังเขียนเล่ม15อยู่
อ่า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 
นะจริงๆตอนแรกก็วางไว้แค่12เล่ม
อืมอืมอืม
คุณรวิสั่งมาเนี่ยก็คือ12เล่มแต่ว่าเขียนไปเขียนมามันไม่พอ
อ่า มันเพลิน
ตอนแรกยังคิดว่ามันจะเขียนไหวไงว่า 12 เล่มพี่เขียนไปเขียนมาดูแล้วน่าจะอาจจะไปจบที่20อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม โอเค
แต่ว่าล็อตนี้ก็แฟนหงน่าจะมีเก็บไว้
กำเนิดหงนะฝากไว้ด้วยนะ
มันกำเนิดตั้งแต่แบบแรกเริ่มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม
รายการต่างๆของทางสยามส สปอร์ตนะช่องทาง
จ้า
YouTube Facebook อะไรเงี้ยก็จะมี
ได้หมดเลย TikTok ก็มีพี่กุยไปอยู่ด้วยนะมีหมดเลย
อะไรกัน TikTok ก็ตั้งแต่เขาสั่งให้มีอ่ะแล้วก็มีคลิปเดียวแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นแหละ
งานมันยุ่งงานมันยุ่ง
แล้วก็เพจส่วนตัวก็จะเป็นเพจตังกุย
อ่า จ้า
นะครับเพจตังกุยก็จะอัพบ้างไม่อัพบ้างโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้าง
แล้วแต่อารมณ์ เพราะว่าเป็นคนที่เขียนหนังสือได้น่าอ่านมากก็ฝากไปติดตามพี่กุยทุกช่องทางเลยก็แล้วแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำได้นะจ๊ะกับคอนเทนต์ปวดสมองแบบนี้เล่าเท่าที่จำได้ทุกวันพุธเราเจอกันนะแล้วก็5ช่องทางตัวนี้ฝากไปด้วยนะจ๊ะอ่ะ
ครับ 5แล้วเหรอโอ้ยสุดยอดสุดยอด
5พี่กุย 5 ช่องทางก็มี Facebook YouTube TikTok IG แล้วก็ Line @เจ๊ดำ Official ทุกช่องทางเลย
อีเมลอ่ะอีเมลมีทางอีเมล
อีเมลมีเหมือนกัน jdumofficial@gmail.com ก็ติดต่องานผ่านอีเมลได้
เหรอ โอ้สุดยอด MSN มีไหม MSN
MSN ก็มีเจ๊ดำศูนย์อะไรอ่ะ
มันกลับมี
เก่าไปแล้วติ๊งต้องเลย
อ๋อเหรอโอเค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 
เอาฝากไว้ด้วยนะจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ
ไปเว้ย